สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ตรงกับวันที่ 14 กรกฎาคม 2564 พี่น้อง พาเบิ่งเอาลูกอ๊อดน้อยกินเหยื่อพี่น้อง อันนี้อัน 16 มื้อพี่น้อง เริ่มนับวันที่ 22 มิถุนายนนะครับ มื้อแรก บวกกับวันที่ 14 มื้อนี้วันที่ 14 เป็นจักมื้อแล้ว 14 8 มื้อ 20 มื้อ 14 15 16 17 18 19 20 21 22 นี่มื้อ 22 มื้อ วันที่ 28 14 15 มื้อ 16 มื้อนะครับ นี่ ออกนับมื้อที่ 28 พี่น้อง ผมเปลี่ยนอาหารเด้อพี่น้อง เห็นบ่ เม็ดน้อยเม็ดใหญ่นะครับ ผมเริ่มให้เขาหัดกินอาหารเม็ดใหญ่นะครับ ทีแรกเม็ดน้อย เม็ดน้อยหมด มันก็หาซื้อยากนะครับ ก็เลยให้เม็ดใหญ่ เป็นลูกกบนะครับ ให้หัดกินเม็ดใหญ่ มันก็เลยเห็นเม็ดน้อยกับเม็ดใหญ่ เอ้า เม็ดหัวอาหารนี่หยังมันสิบ่ท่อกัน ถือว่าบ่แม่นเด้อพี่น้อง เห็นบ่ครับ เขาสิกินแต่เม็ดน้อยก่อนเด้ เม็ดน้อยหมด เหลือแต่เม็ดใหญ่ เขามาแหบกินเม็ดใหญ่ทีหลังมันนะครับ ผมว่าผมเปลี่ยนน้ำ ผมว่ามันบ่อนั่นน่ะ บ่อต่อกันไปตายนะครับ ตายย้อนเปลี่ยนอาหารบ่แม่น มันต้องมีการช็อกตายนะครับ ปลามาบ่อนใส่เขาเลยบุ ปลามีปลาตัวใหญ่อยู่นี่ มีจังได๋บุ บ่ฮู้จัก มันผมดึงนั่น มันไปยองทับบุ ดึงแพ ดึงโยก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 แพนะ ดึงแพทับเขาบุ ก็บ่ฮู้ เพราะมันเป็นย้อนอาหารตาย ตายหลายย้อนอาหารบ่แม่นดอกผมว่า เพราะว่าหมู่นี้บ่เป็นหยังนะ ผมก็เปลี่ยนอาหารพร้อมกันคือกันนะครับ เม็ดน้อยคือกัน เม็ดน้อยกับเม็ดใหญ่สลับกันคือกันนะครับ เปลี่ยนพร้อมกัน แบบว่าหมู่นี้บ่เห็นตาย หมู่นั้นก็บ่เห็นตาย คันสาเหตุการตายบ่นั่นน่าสิเกิดจากปลาดุก บ่ปลาดุกกับปลาใหญ่มาบ่อนทับเขานะครับ กินหมดไวๆ หม่องนี้พี่น้อง มันมาสอดไว้นี่เพีย นี่ตรงมุมเพียนะครับ เรื่องการกินอาหารของเขาพี่น้อง เขากินจั่งใด กินแต่เม็ดน้อยๆ เม็ดใหญ่ เบิ่งตัวใดสิกินเม็ดตัวใหญ่ได้ โอ้ กินใหญ่ตัวใหญ่เลย กินได้ตัวพี่น้อง งับกับบัดนี้ หายวับไปกับตาเลย กินเป็นแล้วนี่ มื้ออื่นให้แต่อาหารเม็ดใหญ่เลย เพราะเม็ดน้อยสิหมดแล้วพี่น้อง หายวับไปกับตานี่ ออกขาเลยมั้งพี่น้อง 16 มื้อ ตัวใหญ่ก็ออกขา ตัวน้อยก็บ่ทันออกนะครับ แต่ว่ามันบ่ใหญ่คือหมู่นั้น หมู่นั้นใหญ่แล้ว ผมจึงเอาลงมาพี่น้อง มันก็เลยตัวใหญ่ หมู่นี้มันได้ 10 มื้อ ผมเอาลงมา มันบ่เสมอกัน มาฮอดมันก็ต้องปรับตัว มันบ่ได้ ปรับตัวมันเลยบ่ได้กินเหยื่ออยู่มื้อหนึ่ง มันเลยตัวน้อยนะครับ ผมว่า มันรู้สึกว่าคล้ายๆ กับตัวน้อย ผมว่า ปรับตัวบ่ได้นะครับ หรือว่ามันแน่นบ่ ที่โพดให้บ่ นี่มันกระชังมันน้อย ปลามันหลาย อ้วน ลูกอ๊อดมันหลายนะครับ มันก็เลยเห็นตัวน้อย ผมว่า ตัวน้อยบ่เป็นหยัง เดี๋ยวบัดใหญ่ตอนเป็นกบน้อย ตอนเป็นกบน้อยผมสิแยกไว้ห่างๆ ห่างๆ นะครับ เอ้า หมู่นี้มันจะไสนี่ เอาแล้ว บ่ อันนี้ขาดแล้วผมว่านี่ ขาดนี่เนี่ย ผมว่าปลามันดูดสวบ กบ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 นี่ มาอยู่ข้างนอกเลย นี่ข้างนอกแปลว่าปลามันสวบนี่ ผมว่า ขาดจากไสบุ สิได้มาซ่อมเบิ่งอยู่พุ่น เบิ่งส่ง ปลาดุกมันสวบกุบกับกุบกับนี่พี่น้อง เนี่ย หมู่นี่มันไปไสบ่เป็นนี่ ออกไปข้างนอกแล้วก็ เห็นบ่พี่น้องนี่ ออกมาแต่ไสบุนี่ ฮูไดบุ ต้องได้ซ่อมกระชังนี่ผมว่ามัน เอา พี่น้องเอาซ้ำนี้เด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ได้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ปลูกต้นตะไคร้ลืมซับสไครบ์เด้อพี่น้อง กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ